เราก็เข้าร่วมซะ พูดพูดได้เลยว่าโกงมากครับผมโคตรโกงเลย เป็นปืนรุ่นใหม่ที่โกงมากครับ โอ้โห โดนหัวอยู่ว่ะ เอาละครับผม สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเกม Point Blank นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับปืน SS3 นะครับผม เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้เราจะเล่นปืน SS สาม กันนะครับผม เราจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าเมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็จะเข้าร่วมนะครับ <laughs> จริงๆอ่ะผมผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นปืนอะไรพวกนี้เท่าไหร่หรอก ปืนแบบเขาเรียกอะไร ปืนรุ่นใหม่แล้วกันอ่ะผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นปืนรุ่นใหม่อะไรขนาดนั้นหรอก เพราะว่าปืนปืนรุ่นใหม่อ่ะส่วนตัวผมผมมองว่ามัน โกงนะเออส่วนตัวผมมองว่ามันโกงครับ แต่ว่าอย่างว่าเนาะสมัยนี้มันเป็นมันเป็นยุคที่มันต้องเล่นอย่างเงี้ย ถ้าไม่เล่นอย่างนี้เราก็สู้คนอื่นไม่ได้ไง อุ๊ย กระสุนหมดว่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละว่าผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่า เมื่อเราต้านไม่ได้เราก็เข้าร่วมซะ <laughs> เราก็จะเล่นปืนพวกนี้แหละครับ แต่ก็เล่นบ้างประปรายนะครับ วันนี้เป็นปืน SS สาม นะครับผม ปืน SS สาม เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมนะครับ ที่มี damage ถึง ห้าสิบเอ็ด หน่วยนะครับ พูดพูดได้เลยว่าโกงมากครับผม โคตรโกงเลย เป็นปืนรุ่นใหม่ที่โกงมากครับ โกงขนาดไหนกันเนี่ย ดูผมยิงเอาสิ ก็โกงอ่ะ <laughs> ปืน SS สาม ก็บอกนะเป็นปืนที่เราสามารถเล่นได้ในทุกสถานการณ์นะครับผม ถ้าเจอคนเล่นแบบเก่งๆเซียนๆนี่ผมพูดเลยนะ แทบแทบจะไม่ได้ก้าวอะครับ เพราะว่าปืนมันแรงมาก มันยิงประมาณสองนัดอะสองนัดสามนัดนี่คือคือตายแล้ว อย่างที่เห็นนะครับผม ยิงไม่กี่นัดก็ตายแล้วนะครับ ปืนปืนปืนโกงโกงมาก เนี่ยมันคือยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบว่า คุณต้องพึ่งต้องต้องเจอปืนที่มันแรงแบบแรงเวอร์อ่ะเออแรงจนชนิดที่แบบว่าโกงไปเลย <laughs> โกงสัสๆก็แน่นอนแหละครับ ถ้าเรายุคนี้ถ้าเราอยากสู้อยากสู้คนอื่นได้ เราก็จะต้องเล่นปืนแบบ ปืนพวกนี้แหละ ปืนปืนรุ่นใหม่นะปืนตระกูลใหม่ อุ๊ยไอเชี่ยหัวแตกกู กระสุนแต่กระสุน ไประเบิดไประเบิดไป หน้ากากไดโนเสาร์นี่หายากมากเลยตอนเนี้ย อุ้ยโอ้โหแม่งกระโดดข้าม ระเบิดไป โดนโดนโดน อะไรแล้ว เหลือหกนัดไปเหลือหกนัดเลือดเหลือหก เหลือหกนัดวะ อะไรแล้ว อุ้ยกูยิงไม่ทัน อันนี้ผมใส่คุมสี่นะเออ อุ้ยโอ้ย ตายไปตายไปไอ้หนู ปืนมันโกงจริงนะ โกงแบบโกงเลยอะ อะไรเล่าอะไรเล่า ยิงขาก็ตายเว้ย มันนัวจริงๆกับห้องนี้นะหืมไม่โหด เอาหัวแตกว่ะ ข้างบนมีไหมโอเค กระสุนจ๋าอย่าเพิ่งหมดนะจ๊ะ โอ้เพื่อนรัก โอ้ยหลับ เปลืองกระสุนไปหลายแม็กเลย มาสิ ไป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 หลบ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  <laughs> ต้องหลบอยู่มุมนี้ <laughs> เลือดเหลืออะไรวะ อุ้ยไอ้เหี้ยโดนสไน อะไรหมดไป ตายไป มาสิมาสิมาสิไปยิงไม่เลี้ยงเลยบอกให้ <laughs> โอ้ยเกือบโดนแก๊ส หากินได้มุมเนี้ย ข้างบนนะข้างบนนะฮะข้างบนนะฮะ โอ้ยโอ้โหกูไม่ยิงเขาวะ ตายแล้วเหรอเพื่อน <laughs> เอาระเบิดไปชอบอยู่กับมุมนี้ โอ้ยยิงเกือบตาย ปืนนี้ก็ต้องเล่นดีๆนะถ้าเล่นไม่ดีก็ ก็กากได้นะเพราะว่าปืนมันดีดนะครับปืนมันแรงก็จริงครับแต่ปืนมันดีดอันนี้ขนาดผมใส่คุมสี่นะปืนยังดีดแบบโอ้โห ก่อนลงก่อนหนึ่งหัวแตก หายไปทั้งหมดวะ ที่เห็นแวบๆแวบๆ เอาปะล่ะหกพีก็ แรงนะน้อง ไอ้เหี้ยแตกกู ไปไหนอะไรหนู ต้องเล็งดีๆนะครับปืนนี้ เล็งไม่ดีมีหงอยครับ โอ้โห โอ้โหจบเกม เอาละตอนนี้เราอยู่ในโหมดวางระเบิดนะครับผม มา เรียบร้อยหัวเกือบแตกอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ดีแล้วเขายิงว่าวอ่ะแล้วเขายิงไม่พลาดนี่ผมว่า ผมมีสิทธิ์ที่จะหัวแตกอยู่ครับช็อตเมื่อกี้นะเพราะว่าเขาเล็งแล้วไงเขาเล็งแล้วเมื่อกี้ ผมว่าอยู่ในระดับหัวแล้วนะเมื่อกี้เขายิงพลาดไปไง ถ้าเมื่อกี้เขาไม่ยิงพลาดนี่ผมก็ตายเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ตายนะ เอาเรื่องนะ ประเด็นคือกลัวมันอยู่ตรงนี้ไง <laughs> โอเคเพื่อนดูให้ ข้างหลังเข้าแล้วมั้ง ไปกระสุนกัน อะไรพากันออกห้องกันหมด อ่ะ วางเรียกเลย
Bomb has been planted.
จะมาฝั่งไหนอ่ะเอาสิโอ้โห
Headshot.
โดนหัวอยู่ว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเก่งชิบหายเลย ผมไม่ค่อยถนัดวางระเบิดเท่าไหร่ ส่วนมากผมจะ deathmatch อย่างเดียว เพราะ deathmatch มัน มันไม่ต้องคิดอะไรไง แต่ว่าวางระเบิดมันต้องคิดอะ <laughs> จะเดินสุ่มสี่สุ่มห้านี่ไม่ได้นะครับ ต้องคิด ต้องคิดครับ ต้องคิดว่า เออ จะเดินไปทางไหนดี ไปจะเจอคนเยอะไหมอะไร อย่างเงี้ย เออ มันต้องคิดไง deathmatch ไม่ต้องคิด ยิงอย่างเดียว ตายก็เกิดใหม่ deathmatch deathmatch มันจะประมาณนั้น วางระเบิดผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ครับ ผม ผมไม่ค่อยมีเวลาไง อืม ผมเป็นประเภทใจร้อนนะ รีบเล่นรีบจบ <laughs> โอ้โห เหมือน เอ เราโดนดักเลยเนี่ย เหมือน เอ ไปไม่ได้ โดน โดน โดนศพเปล่าวะ ต้องค่อยๆไปนะเนี่ย ไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
Double kill.
สี่เจ็ดเจ็ดกับปืนโกง เอ เอ สามกับปืนโกง โอ้โห จัดเต็มครับห้องนี้บอกเลยปืนโกง โอเค ข้างหลังเรามีเพื่อนเราดูอยู่
Triple kill.
ตกใจหมดชิบหาย แต่สูงกัน ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ลุยแล้วนะ วางเรียกเลย จะหมดเวลาแล้ว
Bomb has been planted.
ใครแกล้งเพื่อนวะว่าบีอ่ะ <laughs> เฮ้ย ไปไหนวะอีกตัวหนึ่ง อยู่นู่นเหรอ อยู่นู่นเหรอ โอเค โอเค มาเลย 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 โอเค
Chain killer.
รออยู่ เอาไปดิระเบิดอ่ะ อื
Double kill.
มยังไงมึงก็ตาย
Triple kill.
ไม่รอดหรอกโดนระเบิดขนาดนั้นอ่ะ เข้าเอแล้วเข้าเอแล้วมาเอดิเข้าเอแล้วเพื่อน มีใครมาเอกูด้วย มาเอดิกดเอแล้วมาแล้ว เออไม่มีใครหรอก วางแม่งเลย ใจร้อนเป็นคนใจร้อน แพ้ช่างหัวมัน
Bomb has been planted.
แพ้ก็ปล่อยแพ้ไปอย่าไปซีเรียส
Chain killer.
ตายไป อ้า ว
Red team win.
จะได้เล่นไหมเนี่ยรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าชนะก็ได้เล่นอยู่นะ ตายไป เกะกะ ตัดออกไป ข้างล่างเหรอข้างล่างเหรออ๋ออยู่ข้างล่างโอเคโอเคได้ได้ได้จัดการให้ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่บนอยู่บนหัวแล้วเนี่ย ยิงกันอยู่ข้างบนนะจบแล้วมั้งเหลือตัวเปล่า โอเค โอเคโอเคจบครับ <laughs> โอ้ยจะแม่งผลักกัน เอาดิเอาดิเกือบตายแล้วนะเกือบตายแล้วนะ ตายครับ เอาดิตำรวจคุมหมดแล้วเว้ย ปืนเรามันดีดระยะไกลไม่ค่อยจะสู้เท่าไหร่แล้ว โอเคต้องค่อยๆยิงทีละนัด
Double kill.
ถ้าในระยะไกลนะ <laughs> ถ้าในระยะไกลนี่เรายิงค้างยิงย้ำๆได้อยู่ นะถ้าในระยะไกลนี่ก็นะทีละนัดเอา จบ เรียบร้อยเรียบร้อยได้ระเบิดอยู่อ่ะ เอาเรื่องได้ระเบิดอยู่เฮ้ยรู้เรื่องกับเบื้องราว วิ่งมามีตายแล้วบอกเลย โดนอ่ะโดนบนอ่ะโดนบนอ่ะ เอาดิเอาดิเอาดิ อุ้ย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 เฉียวเฉียวไอ้เหี้ยหืม ไหนวะ โอ้ยเหี้ยแม่งอยู่บ้านกันหมดเลยอะ อ่ะเอาไปมึงต้องออกไม่ซ้ายก็ขวาอ่ามึงไม่ออกก็ตายเนี่ย ไม่เห็นเลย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  ไม่เห็นเลย ก็ออกไปก็โดนมันยิงไงเลย มึงต้องหลบต้องหลบ จัดไป หกต่อหกรู้เรื่องกระเบื้องราว ใส่กระสุนกัน ตัวนี้มันโกงเลยเนาะโอ้โห กูเล่นเยี่ยเลยเนี่ย เฮ้ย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  ไม่วัดไม่วัดไม่วัดแตกเลยเลยนะน่ะ ไม่วัดไม่วัด ปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน เฮ้ย เอาโดนเอาโดนเอาตายเอาตาย โดนระเบิดไปสิหนู จัดไปจัดไป เอาระเบิดย้อยไป ระเบิดระเบิดลงไปแล้วไอ้ลุยเพื่อนลุมยำชนะชนะชนะ มึง รอดกันเหลือเฟือ เจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย